สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันช่วงเช้าเช้าค่ะ วันนี้พาทุกท่านมารับชมรถอีกแล้ว ก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Spacecab 1.9 SDA สีเทาใหม่แลมโบนะคะเทาแลมโบนะคันนี้ออกรถจ่ายเริ่มต้น0 บาท 0 บาทไปเลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าเครดิตดีทำผ่านไม่ติดอะไรแน่นอนนะคะ จบโปรนี้เลยออกรถจ่าย0 บาทเนาะก็ทำสัญญาอนุมัติรอรับรถแบบนี้เลย พร้อมแม็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะค่างวดอยู่ที่ประมาณ 9,800 กว่าบาทประมาณนี้นะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทัก inbox หาปีใหม่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ Spacecab 1.9 SDA สีเทาแลมโบราคาเฉพาะค่าตัวของเขาอยู่ที่ 642,000 บาทนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดไกลๆพร้อมๆกันสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามนะคะทัก inbox เข้าหาสอบถามปีใหม่ได้เลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ใส่แม็กรถจะส่งมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ Spacecab 1.9 SDA สีเทาใหม่เทาแลมโบก็ รอส่งมอบในวันนี้เลยนะ คันนี้ใส่แม็กสีดำนะคะ ก็ถือว่ารับกันเข้ากับในส่วนของตัวสีเทาแลมโบได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ออกสีขุ่นๆมัวๆดำๆและดูดุๆด้วยนะคะ ตัวนี้นะโหลดสเต็ปหน้า 2 หลัง 3 นะคะแม็กขอบ 18 สีดำแบบนี้ดุมล้อเนาะล้อคาลิเปอร์นะคะ ตัวนี้สีแดงลูกค้าสามารถเลือกสีได้ชอบสีไหนสั่งมาได้เลยนะคะ สีแดง สีดำ สีม่วง สีเหลือง สีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ เลือกได้นะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/50 R18 นะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะ สเต็ปประมาณนี้ทั้ง 4 ล้อเท่ากันนะคะสำหรับคันนี้ถามว่าล้นไหมตัวนี้ ไม่ล้นนะ ตัวนี้สบายๆนะคะ ทุกคนอาจจะมีปริมๆนิดนึง ปริมๆนิดนึงนะคะ ก็ได้สเต็ปประมาณนี้ก็เอาไว้ให้ทุกท่านเป็นแนวแล้วกันสำหรับท่านใดที่มีโครงการจะออกรถใหม่นะคะ ตัวนี้หล่อมากๆเลย วัยรุ่นกำลังฮิตนะคะวัยรุ่นสร้างตัวเลยนะสำหรับรุ่นนี้โฉมหน้าของเขาก็จะเป็น เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะกระจังหน้าสี two-tone สีดำนะคะ สีดำตัดกับสี เทานะโลโก้อีซูซุโครเมียมนะคะ ตัวนี้สำหรับตัว S นะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวที่แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ในโฉมหน้าก็จะได้ประมาณนี้ มองสเต็ปมุมนี้กันบ้างนะคะ หน้า2หลัง3ได้ step ประมาณนี้นะคะ ถือว่า จบหล่อนะ สวยมากเลยแล้วก็สีเทาด้วยนะคะ เทาแลมโบสียอดฮิตนะคะ มามองมุมหลังกันนิดนึงนะคะ ถามว่า เมื่อกี้เห็นปริมๆนะ จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนไฟท้ายตัวนี้เป็นหลอด multi-reflector นะคะ กันชนท้ายสายซิ่งไม่จำเป็นต้องใส่แบบนี้รอแล้วนะ มือจับรุ่นนี้นะคะ จากโรงงานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in เนาะ มุมหลังนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ล่างตรงนี้ ด้านในสำหรับรุ่นนี้ หน้าจอนะคะได้มาแล้วเรียบร้อยสำหรับบอดี้ปี 2023 เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะคะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ ตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวามาให้แล้ว เรียบร้อยเลื่อนขึ้นลงระบบไฟฟ้า กุญแจจะเป็นกุญแจ manual แบบนี้นะคะ กุญแจ manual นะคะสำหรับตัว S นะ ตัวเริ่มต้นเป็นรุ่นที่ standard เหมาะสำหรับที่เอาไปแต่งเพิ่มเติม กุญแจเขายังให้แบบนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเครื่อง 3,000 ก็จะได้เป็นรีโมทแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าเครื่อง 1,900 ยังได้เป็นตัวนี้อยู่นะคะ ทุกคน สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเอาไว้พิจารณาอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย